เว้าอยู่ผู้เดียวอยู่หาน้องลาเป็นบ้าติ
เป็นผู้สาวบ้านได้อยู่อยู่นั่นแม่
ผู้สาวบ้านใดแม่บ่ได้หันนี่เอี้ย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 
เจ๊ได้ล่ะ
เอ๊ะชื่อเอี้ยบ่ได้ซักกะเหลวไหลซะแล้วสิ อืมจะบ้าติ
อ้าวพี่แตน
เป็นหยัง
ก็จำว่าได้ละเนาะ
โอ้ย
พี่แตนก็งามก็เก่าแม่พี่แตน
เอาเอี้ยเนี่ยบอกผู้งามก็เก่าเอาเอี้ยก็กินยาเนาะ
จ้า กินยาอย่างพี่แตน
เอี้ยกินยาสตรี
ยาสติยังล่าบอกน้องแน่
กันเย่บอกซื้อยาตัวจะไปบอกที่บ้านกอกน้อยแล้วก็เจ้าสีงามลืนเอีย
พอบอกดอกพี่แตน
จ้าเย่กินยาสตรีตราเตรงหี
ยายังกว่าพี่แตน
เอ๊ะชักจะเหลวไหลซะแล้วสิ บอกว่ายาสตรีตราเตรงหี
แตนมันเป็นมายาสตีตาสิงเหติพี่แตน
ฮะ
ยาสตีตาสิงเห
สิงเห
จ้า
เอาประเดี๋ยวคืออ่านว่าเต็งหีสัน
พี่แตนสะกดผิดเหรอเนาะ
โอ้ยชักจะเหลวไหลซะแล้วสิ บอกมึงเอ้ย
ชักจะเพี้ยน
กูละว่ามันเอียงทางด่ากู
โอ้ยตำตะหำกันล่ะ
บัดได้แท้ไปแม่นโจ้ย
หำแตนหำ
โอ้ยสั่งว่าหาค่าด่ากูจะเคืองเลยเนาะหามเลย
โอ้คนก็อ่านกินไอายสันตัว
มาตะเลืองไอ้ครอง
มาตัดที่แรกพวกเราแตรน
โอ้ยมาก็บอกบอกไอ้
เอา มาจะซื้อกับเสได็บอกคนอยู่ตีน้องฮะ
มาก็บอกกันว่า
มึงว่าได้จักโมงจักน้ำมึงมายืนจมมับมับอยู่นี่ตีกระเลิง
นาฬิกาอยู่น้ำเจ้าตัวจังโมง
ตีหากลัวเราตัวเนี่ย
เอาตีหาแม่มึงจะได้หัวกระลำสองสากไม่ใช่เบิ้งดู
มันจังแกงไง
โอ้ยแห่งหบหน้าผากไปหัวกระหาตุ่มเคือง
มึงจะเบาดูหลายนาฬิกากูบทันจากไอพี่หน้ามึงแน่ผล
นาฬิกาตายก็มาใส่หากินขวดเนื้อ
มันเบิดทอน แสน
ชักจะเหลวไหลซะแล้วสิ
มานี่มานี่น้องลาไอ้ถามจักบาทนะ
ถามอย่างไอ้ครอง
ตั้งแต่มันอยู่น้ำย่ายพูดสับคนกี่ที่นี่แม้แต่มีความรู้สึกนึกคิดเป็นจังไดจะได้สองคนสามคน
ตั้งแต่ผัดมาอยู่ในไม่ใหญ่พุ่นสับ
เรอ
เป้าคือเบ้าใส่ของคิ้วปานจี้เกือบ
ขิวปันแม่งแข้ง
มาอยู่น้ำข้นขี่ที่ก็อยากเบ้าพื้นก็อยากเบ้าพื้น
เรอ
บ้านเมี่ยงเพื่อนเขี้ยวหมากใส่พูดแทละใบ
แมน
ไม่ไงพุ่นสับใบหนึ่งเขี้ยวได้สีเทีย
คนขี่ที
ประหยัดหลายปูนสร้างว่ากัดปากมันตายจะกู
นี่เป็นสิได้ยินนี่แหละพี่แตน
เว่าพื้นคนบาปได้ไหม
ตาเบมสิบาททกศูนย์หมู่บ้านไอ้ของ
ถ้าตัวคนก็พอแห้งแล้ว
หมู่บ้านนี่เน่นหน่วยเพิ่นมาแพ้ประเดกเพิ่นสิเฮ็ดบุญพาเวท
เล่นหน่อย
อืมแพ้ปะปะแพ้เฮียนอื่นเฮียนไก่เน่นหน่อยก็ได้มาแพ้เฮียนไม่ไงพุ่นสับก่อนหมู่
คนคนขี่ที่นี่ตีแตน
คนขี่ที่ไงนี่เน่นหน่อยว่าจะสิละหมู่บ้าน
เออ ว่าจังได้แต่
อันแม่ออกเอ้ยขอแพ้ประเดกเด้อสิเฮ็ดบุญพาเวทมาสั่น
เออ
เน่นหน่อยว่าจะสิไรกอง
มา
ได้ยินเสียงเน่นหน่อยแพ้ประแดกหันหลังปินลินใส่
คนขี้ที่ตอบเน้นขึ้นว่า
ห้องใส่เน่นน้อยหมู่บ้าน
ตอบขึ้นเลยยาย
ปลาแดกปลาดากมันมีดอก
โอ้ปลาแดกปลาดากบ่มีดอกพนะจะเทือตัวหันบัดมือ
สร้างกล้าว่าแต่พี่แตน
การจะน่ากับกนิกาเขามายามพี่มาขวาน
นั่น เออ
เพราะว่าสิส่วนเขาไปจังหันบัดมันตื่นไปบุญนี่
เป้าเอิญมานะพี่แตนไม่ใช่
ไปเอิญดู
การจนา
สวยเด้
กนิกาเอ๊ตื่นไปนี่ล่ะวิแกละวายมันมุดตัวนอนบ่คันได้ตื่น <laughs> ตื่นละติลา
โอ้ยแต่มึงจะหัวจังสี่เถอะ
แตนการที่น่าตื่นเศร้าอยู่ที่การลูกสิพี่แตน
อ้าวก็บาถือแต่ตื่นตาเสามันขันลูกพะนะ
นี่ใส่อ้ายตัวหัน
การนิกา
อันยังพี่แตน
มือนี้เอบาสิส่วนมุดโตไปจังหันวาด
อยู่นี่ไปวันสมือบอกพี่แตน
เอากลับไปสุมือตัวนอกันใหญ่บ่ไปเพนจิได้สันใสใหญ่เป็นแม่ออกคำ
โอ้ยอีแม่ออกคำใหญ่เอ้ย
ว้ายสอรอน้ำนองดีดีดอก
ขี้กากกินหูมั้งได้ไหม
หาม
ขอร้อง
กินหูใครอยู่
ไปยัง
ตัวไปยางข้าใส่กับมาไปกับตราปรา
แตนปะ
เตบัดนี้อันนี้จังสังขารนี่บ่มีแนวสิแน่แน่เกิดแล้วจะเจ็บแล้วมวยผู้ไปมุมแม่นบ่มี มนุษย์ในโลกนี้มีกรรมเก่ามาเบาเบิกตายแล้วไปนรกของสวรรค์เดือกรรมเสีย ทำกรรมดีก็มีช่องไปสวรรค์พระเจ้า
บอกมึงเอ้ยกูระบายมันเสียงผู้ใดเปิดเทป จังไหนจังล่ำทำน้องอุบลอยู่บาบบาบอยู่หัน
มึงมึงมาอย่างใจก็เข้มจ้ะ
เข้มก็กูโจกดากมันก็แล้ว คือขั้นดากแท้คือมันผู้บ่าวบ้านกอกน้อยใส่บ่
เอาจีใส่มึงตอนไหนเดี๋ยวเนี่ย
ใส่ตอนข่อยผู้งามนี่ล่ะ
ซ้ำขอนแก่นเตี่ย
เออล่ำขอนแก่น
มั้งไอ้กูได้ออกช่องเก่าน้ำโมแน่มือนี่ พระเอกคนที่มาเพ็ญนภา
ล่ำ
ฟังข่าวเรามายิ่งพาใจอ่อนหนุ่มสุรินทร์ลืมคอนทิ้งนาดอนไปอยู่ภาคกลางทราบข่าวที ให้มีจดหมายถึงนางบอกว่าลาลางต่างคนเลิกลากันไป จดหมายที่บรรยายไว้ว่าเสียแรงที่ยาหวังจะเก็บเงินเก็บทองไม่นึกไม่ฝันว่าจะนั้นมีคนมาจองได้ยินจากน้องชื่อพรเป็นเพื่อนของเธอพี่นี้มันเหมือนคนเสียหลัก อกหักชาตินี้ไม่ขอเจอเจอได้ยินหลายคำจากปากพรเขาเป็นเพื่อนเธอตัวพี่ไม่อยากพันเพอพี่ขอเสนอให้เธอสมปอง สองเขานั้นเลยแค่ตกลงกันเขานั้นแค่ว่าไอ้สั่งมาลงคำอ่อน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 เขานั้นซื้อพรคนจะลอนอย่าลงเสื้อเขาลายเอานี่ย้ายกับมันบ่ได้สมใจนั้นอยากให้เฮาห่างยาจังได้สมนำหน้าเขานั้นซื้อพรวิงวอนได้โปรดจงเชื่ วันกินคิดดูให้ดีน้องนี้ไม่มีรักกินรักจริงเสมอจากใจของสาวสุรินทร์ไม่มีมนทินและไม่มีราคีติดกาย ผู้ใดสิมาสนใจน้องผู้ใดสิมาสนใจน้องเป็นเจ้าของคนดำผิวกำความทรงจำก็ยังมีเท่านั้นเท่านั้นนี่เท่านั้นเท่านั้นว่าผ่านเฮือปินกระแมนเป็นคำอย่าเชื่อคำพอนี่ใจมองมนอย่าไปหลงคนให้มีมนทิน สาวเมืองสุรินทร์ ยังคอยอาย
ไปลาย่างไปจังหันวัด
มาไปแดนป้า
ยางยางไปก้อนหมูเหล่านี้นั่น
บทนี้ขอเชิญท่านผู้พบกับเศรษฐีอดุลยราชซึ่งเป็นผัวของยายพูนทรัพย์ เศรษฐีอดุลยราชขึ้นนี่รับหน้าที่โดยพ่อใหญ่บุญโฮมตาโป บ้านโคกอีโดย
อาจจะโฆษณาบ้าน
ไม่ยัง
ออกมายันแต่พนโมหูจักบ้านกูบักฮาเนี่ย
เออ
นั่งให้ยุ่งจออยู่หันเปียง
บ้ามาบอกถือกัน
ขอพรสวง จงมาเป็นเงาแจวสิบนิ้วสู่น้ำเนื้อแป๋วกวงออกเยี่ยมยัง มาหาคุณล้นฟังลอยอยู่เหนือนันฟ้าขมาน้อมดอกสู่พาย บูชาของเฉียดคาย สยามมุมยังควรธรณีสุนศักดิ์ซอยเนมนำปอง เหตุข้องตามสมัยนั้นถือกันมาเท่าเจ ศาสนาออกเผยแผ่พระโคดมเกิดแล้วก็ยังอังดอกต่อมา เวลาไหลสวดสินตั้งแต่หลงย่างสิปงหัวฉิดพิสดารให้เห็นแจ้ง แขวงพาราณสีกวงอยู่ในบอนนครหลวงบ้านเศรษฐีลังไง แรงโซ่ใจใส่กินทันว่าขาดมือดอกใส่เหลี่ยมวัดว่า ภรรยานันดาหาย ที่ตานี้ห่วงแหนท้องฟ้าแผ่นลมพัดเมฆกระจาย นอลม ตอง ประสาทพรญาติสนิทมิตรแก่นแฟนที่ล้อรับจับนิทานทั้งหลาย ข่อยก็คือเศรษฐีอดุลยราช เมียข่อยซื้อว่าเถ่าย้ายพุ่นทรัพย์ผู้เป็นดอกไม้หาย เห็นแต่ทางรายได้ทางเสียบ่เอื้ออาว ลูกสองคนเป็นเบามักขวันผู้อ้ายได้ไปฆ่าลองสะเพา บัดนี้ยังแต่เท่าทีละคนไปฮะเนี่ย กิจวัตรประจำวันของข่อยก็เคยไปตักบาตรจังหันน้ำมูอยู่บ่ได้ขาด แต่ว่าถอพุ้นเมียข่อยนี่มักได้บ่มักเสียเป็นคนฉีทีบ่กินบ่ทาน มีลูกเลี้ยงอยู่น้ำกันสามคนหมู่นี่
แบบน่าจมอยู่มากมาก
ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งลูกเลี้ยงข่อย ผู้ชายบักแรกก็ใส่ซื้อให้มันว่าบักโกย บักที่สองก็ใส่ซื้อให้มันว่าบักของ อีน้องสุดท้องนี่ใส่ซื้อให้มันว่าอีแตนบัดเนี่ย ปูถือกันกับข่อยไปเลี้ยงสิบเอ็ดอีแตนลูกเลี้ยงข่อยเนี่ยแต่ว่ามื้อนี้จะว่ามันพักกันไปเล่นทั้งใดหมู่หันเนี่ย
ไม่จมอย่างนั้นนะบ้าจะเศร้าจะเจ้าแถว
ไหว โอ้ยข่อยกระตือนข่อยว่ามันถมพูน
ข่อยว่ามีอีพูนข่อย
แนะนำบ่ทันหมดนี่ป้าปาง พี่หญิงเมียข่อยนี่
เอากะหักป้าอยู่หรอกว่ามันเนี่ยดอก
หลานไปทั้งไหนหลานน่ะ
มันจากน้ำอยู่หลังบ้าน
มันแต่งผ้าจังหันไป
แดงแล้ว
ข่อยสิพามันไปทำบุญวัด
เอาก็สิไปวัดอยู่บ่หมื่นน่ะ
เอาไปวัดบ้านกอกน้อยเขานี่แหละเพิ่นเป็นบุญมหาชาติมือเนี่ย
รถชาลาเนี่ยก็ห่างยางเจ้าบ่พาข่อยไปก็ให้ไปไม่ออกคำเพิ่นเจ้าอันนี้
เออเออ ไหว เอาป้าจะได้มาคือลึงคักแต่หันลึงกับน้องเขย
โอ้ยอยากไปวัดหากไปบ้านล่างไปก็บ่ได้ไปวัดก็ไม่ไง
อ่ะ ทีละเอ้ย แต่งผ้าจังหันมาเร็วๆพอใจบ่ค่อยดีปานไหนป้าลึงพอโพดมือนี่
พูดมาอยู่พอดีมึง ต้องรักไปวัดน้ำหนาเบา
เอามาทางไหนเนาะ
หน้าหลานเอ้ยแม่ป้าจะพาไปวัด
คำแล้วคำแล้วนกกาบินแซวทลากลับขึ้นสู่รัง ตะวันก็คอยเป็นลอยลับทิวไม้บังโอ้ยกำลังเป็นไก่ห่างตั้งสิบสอง เดือน
กำลังมา
ฟ้า มองตักกุณาลาบินล่อนกลับรัง แต่น้องจากพี่ไม่มีวันกลับคืนหลัง ห่วงพ่อแม่บางน้องนางทั้ง นี้ครับเห็นจันล่างเลือนที่นอนเป็นคำสัญญาจะเข้าก่อนที่เจ้านั้นก็จำต้องต้องจำคำเก่าที่เป็นจังได้บองโง่ขึ้นบานอาว่าเอ่ยลืมแฟนเท่าพ่อแม่เท่าเท่าไปเจ้าอยู่นะ นั้น รู้จริงเนาะที่สองเดือนให้พี่รอรอน้องคือน้ำแน่ง บอกสัญญาที่มาเห็นที่อายนี่บังเถิดน้ ข้าวเฝ้าเฝ้าแต่รอ ในนอนกันแล้ว เหมือนเป็นนกแก้วอยู่ในกรงกลองเศรษฐีเมืองกรุงนับล้อทั้งเงินทองเขามาบนเตอหนุ่มหน้าแฟนเก่าคงเห็นเรานั้นเป็นคนเตอ อีกสองเดือนแล้วละเดือคำสัญญาน้องมาลืมแล้ว คนแซวบองเสียงคนเจอ คนแซวบองเสียงคนหนึ่งคำเมาเอ้ยที่ไหลนางเจ้า เดินสิบสองเดินน้องเบา ไปทางที่ต่อมาเสียงลมตาหนาวนี้ใจคนคิดจะงนต้นได้บ่อาย คอยจน พอตาย ลืมลืม แล้วเออ พอพี่ละไหวครับ
คุณพระจงรักษาลูกหลาน
ป้าปัง
เออ
ที่ละสวัสดีครับ
เออไหวแม่ใครก็ไหวกูนะ
โอ้ยที่หายไว้แต่ละปูบ่มีบ้านี่
เนี่ย <laughs> ทีละ
ครับผม
แต่งผ้าจะหันแล้วไปลูก
พอมันนี้ที่ละแต่งผ้าจังหันเรียบร้อยแล้วครับ
เมื่อนี้พอสิพาไปทำบุญวัด
อุ้ยพอดีคือกันว่าที่เราปฏิมาส่วนพ่อไปวัดได้พ่อมานี่
แต่ว่าบักกล้วยกับบักของกับอีแตนคือนั้นมาจะหันเนี่ย
ไอ้ก้อยไอ้ของที่พ่อ
เออเออ
กับเบียดแตนเพื่อนเงินบ่
แมนล่ะ
เดี๋ยวนี้ก็มีงานน้ำกลุ่นผลมาเสร็จแล้วครับพ่อ
สองโมงก็โมง
นั่น ย้ำใดมันสิมาก่อนจากเทียนี่ไม่มีบักกล้วยเนี่ย
สองโมงสามโมงประจักษ์จักตุมันเกิดมันกับไม่จะกินกับกินกับเมา
อับบ่มันลูกก็คือลูก ได้มาจากคลังเทศบาลเมืองขอนแก่น
มาแต่บอกโอ้ย
ข้างกองขยะ จักว่าลูกผู้ใดเล่นมันเอาไปทิ้งไว้ดอกคือ เหลียตนมันเอามาเลี้ยงไว้เป็นมูลูกเจ้าของใส่ซื้อว่าบักโก้ยจะได้ฮะเนี่ย ป่านนี้บัทันมาอยู่เนี่ย
เอา
อะโก้ยเอ้ย เอามึงไปนั่งอันหนังสือพิมพ์อยู่ใส่มาเนี่ย โอ้ยบอกลูกเขาอีกล่องขี่ฝอยเอ้ย โอ้ยมากกับว่าให้ซุ้มให้เสียงบักห้าเนี่ย
สร้างว่าติดหน้าผากจังหวัดเราเท่าหา คันในเว้าพื้นคนละม้วนว่าเจ้าของไปนั่งร้องเพลงฟังอยู่ผู้เดียวติ
เอากูสิเห็นมึงจังไหนมึงมาอยู่ทั้งหลังเดี๋ยว
แม่นแล้วเบื้องหน้าเบื้องหลัง
ย่างไปทั้งหน้าให้กูเห็นจังมือนี่ไหม
ขี่ข้านยาง
เฮ้ยฉี่ขันหอนย่างไปทั้งหน้า แตน
จ้า
โอ้ยเสียงจ๋าว่ามันเสียงอีนาค
ไม่เอา
อากาศแห้งเย็นมึงจะจ๋าหวานไหลแม่มึงไปสวนมันไป
อีแม่
เออ
ไปแล้ว
อย่าแล้วเงา
ไปแล้ว
โอ้ย สั่นกระสันโพด
เจ้าแห่งว่าบ่มักเง่าเขาเรียกว่าสั่น
ดีมาก
ไปหยัง
เมื่อนี้พอสีพาไปวัด
ไปวัด
ไปทำบุญ
ไปจังหันมันติ
ไปจังหัน
โอ้ยบ่เลี้ยงไปวัดก็แห่งอยากไปกันก็บ่ขั้นได้แจ้งคุณ
อาคันจังสั้นให้มึงไปเอาเข่ามาผู้ละกองเด้อมึงเนี่ย
โอ้เอาเขาพูดไปผู้ละสองกอง
นี่ผู้ละกอง
โอ้ผู้ละหนึ่งกอง
เออ
ไปอย่างนี้สิพ่อ
ไปไวไว
จ้าจ้าเออเออ
โอ้ยทึ่งจ้าทึ่งเออเอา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  โอ้ยเบิ่งมันยางดู โอ้ยพวกละดากบิดเอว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 
มามาฟัง
หาลวกมึง
พอ
มันคือยางบ่เชียม
กันว่า